ยังมีแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่จะมาเพิ่มสีสันและความสนุกให้กับเรานะครับ ขอต้อนรับคุณอิกบรรณ บริบูรณ์และคุณอ๊อฟ ศุภณัฐครับ
ไม่มีเพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียก Reggae บางคนก็เรียก Ska ส่วนคนที่แข่งที่ขาเขาเรียก Ska หรือว่า Reggae ไม่มีเพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียก Reggae บางคนก็เรียก Ska ส่วนคนที่แข่งที่ขาเขาเรียก Ska หรือว่า Reggae
ขอบคุณแดนเซอร์รับเชิญของเรานะฮะมาจากไหนก็ไม่รู้
นี่ น้อง
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ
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 เมื่อกี้อีกร้องเพลงอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับตามเขาครับ
มาเพื่อ
ไม่ได้ร้องลักษณะอีกเต้นอย่างเดียว
มาเพื่อพูดชื่อตัวเองครับ
ถนัดเต้นครับถนัดเต้น
เขาเรียกเพลงอะไรนะฮะ Ska นะฮะ
สกาวาไรตี้ครับ
เหมือนแบบว่าห้ามเอาเท้าแตะพื้นเกิน1 วินะฮะกระโดดตลอด
มันร้อนมันร้อนครับ
ร้อนทราบหรือยังครับมาแล้วศูนย์จะโชว์ต้องเล่นตลก
ไม่ทราบครับ
เครียดไหมครับ
ทราบแล้วทราบแล้ว
ทราบเราเครียดเรา
เครียดไหม
เครียดมาก
เครียดไหมครับเครียดไหมครับ
ไม่เครียดไม่เครียด
แบ่งทีมมันอย่างไรครับ
ใครอยู่ทีมไหน
Aof ไปอยู่ทีม Never Die ครับ
Never Die อยู่กับแชมป์เก่าฮะ
มันต้อง Never Die อยู่แล้ว
Aof เข้าป่าช้านะครับ
ใช่
อะไรครับบวยอะไร มันเป็นเรื่องธรรมดาคนหน้าตาเหมือนกันก็ต้องอยู่ทีมเดียวกัน กดสองกดสอง ทำไม
ส่วนอีกจะไป
ก็อยู่ทีมผู้ท้าชิงแล้วกันนะครับ
อ้าวประจำที่เลยครับ
ครับ